นะคะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่ เราทำเป็นการแบ่งแยก น้ำกับน้ำมันนะคะ เรามันเป็น อี พี หนึ่งนะคะ ก็มาอยู่กันที่ อี พี สองเลยค่ะ เราเทน้ำลงไปเรียบร้อยนะคะ
ได้นะเขาหมกด้วย
ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการที่เราจะปิดฝาให้แน่นๆนะคะ
สีสวยนะ
นี่ปิดแน่นแล้วนะคะเราจะมาลอง
สีสวยนะ
ทำให้ดูซิว่ามันจะแบ่งแยกชั้นกันหรือเปล่า นี่ทุกคนมันแบ่งแยกชั้นนะคะ แต่มันจะเล็กๆ เพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปน้อยนะคะ นี่อีกแบบนึง เราก็พลิกกลับมานะคะ
เราก็เอาอันเก่าเอาอันที่เรานั่นดูสิ
ใช่ เราเคยทำมาอีกอันนึง ซึ่งเราทำคลิปแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ
เอาเขย่าเขาก็ดูเขย่าเลยสิ
นี่นะคะเป็นขวดเล็กที่ใส่แบบพอดีนะคะ เป็นสีพาสเทล อันนี้คือน้ำมันกับเพชร แล้วก็น้ำนะคะ เราจะมาลองเขย่ากันนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร เอาเลย นี่มันเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันลงไปน้อยก็จะเป็นอย่างนี้ ทุกคนลองลองสังเกตนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อกี้นะคะ อันนี้มันจะพอเราเขย่ามันผสมกันนะคะ กลายเป็นสีเขียวค่ะ แล้วมันก็พยายามแบ่งแยกชั้นกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้
พอ
มันไม่หมด
แม่บอกพอก่อน
นะคะแล้วอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
มันไม่หมดมามี
แต่อันนี้จะเป็นสีฟ้าแบบจริงๆนะคะ
หมดไหม
ก็มันมีความสีเขียวนิดนึง แล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ สวยเหมือนเดิมค่ะ เรามีสองขวดนะคะ นะคะ เราจะมาอธิบายกันนะคะ ว่าทำไมน้ำน้ำกับน้ำมันนะคะ มันแยกกันได้ ที่น้ำกับน้ำมันมันแยกตัว กันได้ก็เพราะว่าความแน่นของ น้ำกับน้ำมันไม่เท่ากันนะคะ น้ำจะมีความแน่น
ความหนาแน่น
ความหนาแน่นมากกว่า ตัวน้ำมันนะคะ
ไม่หมดอ่ะ
มันก็เลยทำให้น้ำจมนะคะ แล้วน้ำมันก็ลอยเพราะว่ามีความหนาแน่น น้อยกว่านะคะ ก็เลยลอยขึ้นนะคะ โอเคค่ะ นี่คือ อี พี สองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก้บุ๋มแอนนอกา Family ด้วยนะคะ
ไม่บอกออกก้าแน่
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังจะทำ เดี๋ยววันหลังนะคะจะทำคลิปวิดีโอให้ดูอีกก็รอติดตามนะคะ
แก้หมูคนเดียว
สวัสดีค่ะ